สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ หากชื่นชอบและอยากสนับสนุนผมสามารถสนับสนุนผ่านทางปุ่ม Super Thanks หรือบัญชีธนาคารได้เลยนะครับขอบคุณครับ ตอนที่ 1479 ราชาเซียนที่แท้จริง ยิ่งกว่านั้น เซียน17 คนรีบวิ่งเข้าไป แต่เจอปัญหาใหญ่สองคนถูกฆ่าตายไปแล้วพวกมันกลายเป็นไอพลังสีดำทันที สำหรับคนที่อยู่จุดสูงสุดของเซียนขั้นสูงสุด กฎสายเซียนภายในตัวของพวกเขาได้กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้แล้ว พลังชีวิตของพวกเขาแข็งแกร่งมากแต่พวกเขาถูกใครบางคนในเงามืดฆ่าทันทีมันน่ากลัวมาก มันคือพลังแห่งความมืดร่างที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งฝึกฝนวิถีแห่งความมืดกำลังโจมตีพวกเราอยู่ ราชาเซียนครึ่งก้าวมีดวงตาสีม่วง6ดวงได้ค้นพบไอพลังแห่งความมืดเขายกอาวุธเซียนหมื่นอัคระขึ้นมาทันทีและเตรียมพร้อมป้องกันตัว อะไรนะ วิถีแห่งความมืดงั้นเหรอ เซียนคนอื่นๆต่างก็หวาดกลัวเช่นกันพวกเขาหยุดและเบียดเสียดกัน ฮันชิวไม่ปรากฏตัวแต่ดูเหมือนว่านางจะอยู่ไปทั่วทุกแห่ง นางพุ่งออกมาแบบสุ่มและโจมตีอย่างรุนแรงไม่ว่านางจะทำให้สำเร็จหรือไม่นางก็จะหายไปในความมืดทันที เซียนทั้ง15คนถูกกักไว้โดยนาง พวกเขาไม่สามารถรีบไปที่คฤหาสน์เซียนเพื่อฆ่าจางลั่วเฉินได้ เขาจึงใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้และใช้วิชากายของเขาเพื่อรีบไปที่คฤหาสน์เซียน นี่ จางลั่วเฉินไปหาเซียนที่แข็งแกร่งมากมายขนาดนี้มาจากที่ไหนกัน แต่ละคนสามารถยึดพื้นที่ได้ ดวงตาของฟางยี่เย็นลงเขากำลังไล่ตามจางลั่วเฉิน ทันใดนั้นชายในชุดธรรมดาก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขาเขาถือกระบี่ขึ้นสนิมและมาขวางเขาเอาไว้ นี่เป็นมนุษย์ที่ดูธรรมดามากแต่ทำให้ฟางยี่รู้สึกถึงอันตรายอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามฟางยี่ไม่สามารถสนใจเรื่องทั้งหมดได้ เขาจะต้องหยุดจางลั่วเฉินให้ได้ ถ้าปล่อยให้จางลั่วเฉินยึดคฤหาสน์เซียนได้เขาต้องโกรธจัดจนเป็นบ้าไปแน่ๆหลีกไป ฟางยี่ไม่ได้ชะลอความเร็วลงเลยลำแสงพุ่งออกมาจากหน้าผากของเขาไปยังอาเลอร์ ร่างของอาเลอร์สั่นและหายไปจากจุดนั้น ไม่นะ ฟางอี้รู้สึกถึงความรุนแรงของอันตรายเขาเปิดใช้อักขระป้องกันทั้ง10บนตัวของเขาโดยไม่คิดก่อตัวเป็นกรอบป้องกัน10ชั้น เกือบจะพร้อมๆกัน มีการระเบิด10ครั้ง ลำแสงกระบี่ทะลุผ่านโล่ทั้ง10ตรงไปที่หน้าผากของฟางอี้ เกราะดาวเคราะห์น้อย พลังสายเซียนพุ่งออกมาจากหน้าผากของฟางอี้และฉายแสงเป็นดวงดาวปรากฏขึ้นปกป้องร่างกายของเขาทั้งหมด ฟางอี้ลอยไปกระแทกเข้ากับพื้น บนท้องฟ้าเส้นผมของเขาถูกฟันด้วยปราณกระบี่มาลอยลงมาช้าๆฟางอี้คิดในใจ ข้าประมาทไปชายหนุ่มธรรมดาคนนี้เป็นบุคคลอันตรายโชคดีที่ข้าตอบสนองได้ไวพอมิฉะนั้นแล้วก็ผลที่ตามมาคงไม่เป็นเช่นนี้หรอก อาเลอร์ถือกระบี่โลหะไร้ซึ่งความรู้สึก เขาปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งที่เดิมแต่มีเลือดไหลออกมาตามแขนของเขา มันหยดจากดาบลงมา พลังจากดาวเคราะห์น้อยสีขาวทำร้ายเขาก่อนหน้านี้ จางลั่วเฉินรู้ดีว่าเวลานั้นกระชั้นชิด เห็นได้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาไม่กี่คนจะไปต่อกรกับเซียนชั้นนำหลายสิบคนจากโลกทั้งสองได้ พวกเขาสามารถชะลอเซียนไว้ได้ชั่วขณะ ดังนั้นเขาจึงหยิบน้ำเต้าดวงดาวแห่งสายน้ำออกมา เมื่อเขาอยู่ใต้คฤหาสน์เซียน เขาก็ตบมันขึ้นไป มีเพียงน้ำเต้าดวงดาวแห่งสายน้ำเท่านั้นที่จะสามารถบรรจุคฤหาสน์เซียนทั้งหมดเอาไว้ได้ ภายใต้การกระตุ้นอย่างเต็มกำลังของเขา น้ำเต้าดวงดาวแห่งสายน้ำก็ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ กระแสน้ำวนขนาดใหญ่พุ่งออกมาจากช่องเปิดและปกคลุมคฤหาสน์เซียนเอาไว้ทั้งหมด อย่างไรก็ตามคฤหาสน์ไม่ขยับ เขาไม่สามารถเก็บมันได้เลย แต่แม่น้ำแห่งกฎสีทองยาว10 ลี้บินออกมาจากคฤหาสน์และแตกเป็นกระแสน้ำวนจากน้ำเต้า ทรงพลังมาก ไม่น่าแปลกใจเลยที่มันเป็นกฎของอาวุธจักรพรรดิ เห็นได้ชัดว่าจางลั่วเฉินไม่สามารถเคลื่อนย้ายกฎอาวุธจักรพรรดิได้ด้วยกลยุทธ์ปกติ จางลั่วเฉินเก็บน้ำเต้าดวงดาวสายน้ำออกไป และเป็นขึ้นบันไดทันที เขารีบวิ่งไปที่ประตู ทันทีที่เขาเข้าไป ดูเหมือนว่าเขาจะกระโดดลงไปในทะเลสีทอง กฎสายเซียนหนักหน่วงได้ทำให้คฤหาสน์กลายเป็นของเหลว มันหลั่งไหลเข้ามาจากทุกทิศทาง และหนักกว่าประหลอดหลายพันเท่า กฎสายฟ้า กฎกระบี่ กฎความคม กฎการทะลุทะลวง กฎลม และอื่นๆล้วนแข็งแกร่งมาก ดูเหมือนว่าพวกเขาจะพยายามหลอมจางลั่วเฉินเข้ากับคฤหาสน์ ชุบ จางลั่วเฉินหยิบเถ้ากระดูกจากพัดฝอออกมา วงแหวนแห่งแสงพุทธะปกป้องทั้งร่างกายของจางลั่วเฉิน ป้องกันกฎสายเสียที่เข้ามา ในเวลาเดียวกัน ปราณเซียนในตัวของจางลั่วเฉินก็พ่นออกมาราวกับน้ำพุ มันกระจายไปทุกซอกทุกมุมของคฤหาสน์อย่างรวดเร็ว ไอพลังของพระเทพชำระล้าง ติดตามปราณเซียนไป และกระจายไปยัง 72 ทิศทางเข้าไปพัวพันกับคฤหาสน์ รวบรวม ผนึกกาลเวลาและมิติ บนหน้าผากของจางลั่วเฉินปรากฏขึ้นและหมุนอย่างรวดเร็ว ในทะเลปราณของเขา แม่น้ำสื่อสวรรค์เพิ่มความเร็วในการไหลเป็น2 เท่า บรรพบุรุษอูจินไม่ได้ทิ้งกลยุทธ์ของมหาเซียนไว้ในกฎอาวุธจักรพรรดิภายใต้การเผาไหม้ของเพลิงเทพชำระล้างคฤหาสน์ทั้งหลังก็เริ่มสั่นสะเทือนในไม่ช้า จากนั้นมันก็เล็กลงเรื่อยๆบินเข้าสู่ทะเลปราณของจางลั่วเฉิน เมื่อเห็นจางลั่วเฉินรวบรวมคฤหาสน์เซียนได้ เซียนแห่งโลกดาบเวจีและโลกคฤหาสน์ม่วง ต่างก็กรีดร้องอย่างโกรธเกรี้ยว ถอย จางลั่วเฉินขับรถม้ามังกรทองรีบออกมาจากถ้ำใต้ดิน อาเลอร์หันชิว เสียงปีศาจและคนบ้าต่างทิ้งคู่ต่อสู้ของพวกเขา พวกเขาพุ่งเข้าไปในรถม้ามังกรทอง คนบ้าได้รับบาดเจ็บทั้งตัวและเสื้อคลุมของเขาถูกย้อมเป็นสีแดง แต่เขาก็ยังหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง <laughs> นักสู้ระดับแนวหน้า5คนบุกเข้าไปในภูเขาเซียนหูจินและขโมยกฎอาวุธจักรพรรดิภายใต้การปิดล้อมของบุคคลชั้นนำจากโลกคฤหาสน์ม่วงและโลกดาบอเวจีครั้งนี้ชื่อของข้าจะเป็นที่รู้จักไปทั่วสาถัวมันน่าอัศจรรย์มาก รถม้ามังกรทองนั้นเร็วมากเซียนของโลกดาบอเวจีและโลกคฤหาสน์ม่วงไม่สามารถตามได้ทัน ขณะที่พวกเขากำลังจะออกจากถ้ำดวงตาของจางลั่วเฉินก็หรี่ลงเขาเห็นครึ่งคนครึ่งสัตว์หัวโล้นยืนอยู่ต่อหน้าพวกเขา ชายผู้นั้นสูง7 ฟุตร่างกายครึ่งบนของเขามีกล้ามเนื้อขนาดเท่าถังน้ำและส่องแสงเป็นโลหะ ครึ่งล่างของเขาคือสองขาของสัตว์ร้ายที่ปกคลุมไปด้วยเกล็ดมังกร พวกมันหนาราวกับหินโม่และมีประกายไฟสีแดงพุ่งออกมาจากพวกมัน มันอ้าขาออกแล้วมือกุมหน้าอก เขายืนอยู่หน้ารถม้ามังกรทอง ดวงตาของเขาลุกเป็นไฟราวกับเตาหลอมแล้วร่างกายของเขาก็สูงราวกับภูเขาที่ไม่อาจจะขยับเขยื้อนได้ ไอ้พลังของเขาน่ากลัวมากมันแข็งแกร่งกว่าฟางงี้และปรมาจารย์กระบี่ตงหลิว เยี่ยคงงั้นเหรอ รอยยิ้มของคนบ้าหายไปในขณะที่เขาพูดว่า เขามาถึงขั้นราชาเซียนแล้วเหรอ คนบ้าใช้พลังสมาธิเพื่อบอกจางลั่วเฉิน อาเลอร์หันชิวและดอกไม้ซับพลังเซียนเกี่ยวกับเยี่ยคง ในขั้นราชาเซียนครึ่งก้าวเยี่ยคงอยู่ใน10อันดับแรกของโลกคฤหาสน์ม่วง เขาเป็นที่รู้จักมาก คนบ้าได้ศึกษาเกี่ยวเขาก่อนที่จะเข้ามาสู่โลกจูหลิงเขารู้ว่าบุคคลคนนี้เป็นศัตรูจุชกาจ ตอนนี้เยี่ยคงได้มาถึงขั้นราชาเซียนแล้วเขาอาจเป็นร่างที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกคฤหาสน์ม่วงในตอนนี้ คนบ้าและหันชิวบินออกมาจากรถม้ามังกรทองพร้อมกัน พวกเขาโจมตีเยี่ยคงด้วยกำลังที่แข็งแกร่งที่สุด พลังของเต๋าโบราณ คนบ้ายกไม้เท้าขึ้นด้วยมือทั้งสองข้าง รูปลายลูกออสนับพันปรากฏขึ้นวินาทีต่อมาไม้เท้ามีความกว้างมากกว่า1 เมตรและยาวหลายร้อยเมตรเขากระแทกลงที่หัวของเย่คง ดอกบัวแห่งความมืด หันชิวยกมือทั้งสองข้าง ไอพลังแห่งความมืดก่อตัวเป็นดอกบัวสีดำระดับ36ระหว่างนิ้วของนาง และนางก็ตบไปทางเย่คง เย่คงพ่นไฟออกมามันเหมือนกับภูเขาไฟที่ปะทุขึ้นไปยังดอกบัวสีดำระดับ36ดอกบัวแห่งความมืดนั้นทรงพลังจริงๆแต่มันก็ยังคงหลอมละลายภายใต้เปลวเพลิงของเย่คงจนกระทั่งมันหายไป เป็นไปได้ยังไง คิ้วเรียวของหันชิวขมวดคิ้ว ไฟที่อยู่ต่อหน้านางทำให้ใบหน้าซีดของนางแดง ผิวของนางยังเจ็บจากการอบ ยา ดูเหมือนเย่คงจะมีพละกำลังที่ไร้ขีดจำกัดเขาคว้าไม้เท้าของคนบ้าด้วยมือข้างเดียว ส่วนมืออีกข้างหนึ่งกลายเป็นเหมือนพัดขนาดใหญ่ตบไปที่หน้าของหันชิว ตุบตุบ หันชิวและคนบ้าลอยไปข้างหลัง และกระแทกพื้นอย่างแรงเกิดเป็นหลุมรูปคนพวกเขากล่าวเลือดออกมา แรงขนาดนั้นเลยเหรอ จางลั่วเฉินไม่คาดคิดว่าหันจิวและคนบ้าจะถูกส่งกลับโดยการแลกเปลี่ยนเพียงครั้งเดียว และยังได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกด้วย มันเป็นความพ่ายแพ้อย่างยับเยิน ร่างขนาดใหญ่ของเย่คงพุ่งออกมาจากทะเลเพลิง เขายื่นสองมือใหญ่ออกไปจับคอวิญญาณมังกรสองตัว เขาบดขยี้วิญญาณมังกรทั้งสองให้แตกเป็นเสี่ยงๆจากนั้นร่างที่เป็นเหมือนหอคอยของเขาชนเข้ากับรถม้ามังกรทอง รถม้าเป็นอาวุธเซียนก้าวเหยา แต่เย่คงก็มีเกราะเซียนหมื่นอัคระเขาไม่กลัว ตุ้ม พลังงานยิ่งใหญ่ทั้งสองปะทะกัน ร่างของเย่คงถอยห่างออกไปเรื่อยๆ พื้นใต้เท้าของเขาพังทลายลง เขาถอยกลับไปมากกว่า300จ้าง ก่อนที่จะตั้งตัวให้มั่นคง ในที่สุดเขาก็หยุดรถม้ามังกรทองลงได้ ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาแข็งแกร่งมากชายร่างใหญ่คนนี้ฝึกฝนร่างกายจนกลายเป็นเซียนจริงๆจางลั่วเฉินมองเห็นทวารทั้ง144จุดบนร่างกายของเย่คง พวกมันเหมือนกับดวงดาว144ดวงที่ฝังอยู่ในร่างกายของเขา ครึ่งเซียนขั้นแรกปกติยังคงอ่อนแอกว่าครึ่งเซียนขั้นแรกที่มีร่างกายศักดิ์สิทธิ์ในการต่อสู้เล็กน้อย เย่คงเป็นอย่างหลัง ทันทีที่รถม้ามังกรทองหยุดลง จางลั่วเฉินก็วาดนิ้วของเขาออกไป รอยแยกมิติที่ยาว10จ้างพุ่งตรงไปยังเย่คง แต่ก็คิดไม่ถึงว่าเย่คงที่มีร่างขนาดใหญ่แต่ก็ว่องไวมากเช่นกัน เขาใช้วิชามังกรขั้นสูงแล้วหลบรอยแยกมิติเขาปรากฏตัวขึ้นที่ด้านข้างของรถม้ามังกรทอง เขาใช้แขนทั้งสองข้างยกรถม้าขึ้นเหนือหัว จากนั้นเขาก็โยนมันไปที่ถ้ำใต้ดิน รถม้ามังกรทองร่วงหล่นอย่างรวดเร็วในอากาศภายในนั้นจางลั่วเฉินทรงตัวได้อย่างรวดเร็วแล้วมองลงไป เขาบังเอิญเห็นฟางยี่และปรมาจารย์กระบี่ตงหลิวและเซียนหลายคนจากโลกดาบอเวจีและโลกคฤหาสน์ม่วง เขาอดไม่ได้ที่จะยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ นี่มันยุ่งยากแท้ๆ และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ